นี่เองความฉุนเฉียวมันอยู่กับเรา แล้วเราจะมันออกมาทำไมถ้าเราไม่เก็บมันไว้ เราเก็บมันไว้เราเปลี่ยนแปลงมันได้ วันพ่อ เพื่อนคนหนึ่งเขาก็ให้ซีดีมาแผ่น ก่อนเพื่อนที่ทำงานเขาก็ซื้อไอ้วิทยุแล้วก็เล่นซีดีได้เล็กๆอันหนึ่งตั้งไว้ให้เพราะว่า ผมเอาไอ้ วิทยุเก่าของผมเนี่ยเก่าบรมขึ้นเลยจะโยนทิ้งละก็ไปตั้งไว้ทำงานแล้วก็เปิดฟังกันวันนี้ปากคำไปมาเขากดปุ่มยังไงไม่ทราบอะไรมันเสียเสียผมก็เลยยกไปโยนทิ้งถังขยะนะฮะเสร็จแล้วเขาก็เลยรู้สึกเปลวเขารู้สึกว่าอ๋อตอนที่เธอถึงขั้นไปซื้อมาใหม่เขาซื้อมาตั้งเครื่องหนึ่งเล็กๆนะสิบห้าเหรียญก็ยังดีก็ได้ฟังผมก็ซีดีไปเปิด แม่ซีดีชุดนี้พอเปิดแล้วใครเดินไปเดินมาก็ต้องแวะเฮ้ยเอามาจากไหนอ่ะเอามาจากไหนคนไทยนะ จำชื่อไม่ได้ชื่อ ศรีตราพร เล่นเปียโน บอกว่าเปียโนที่ทำให้ผมคิดโอ้โหบรรเลงเพราะมาก แต่แล้วพอมีคนหนึ่งความดันขึ้นเพื่อนร่วมงานเขาบอก นั่ง แล้วเขาก็บอก เขาก็นั่งแต่เขาหลับอยู่ในห้อง เขาฟังเพลงแล้วเขาหลับ แล้วแต่เดี๋ยวนึงก็ตื่นลืมตาขึ้นมาทำไงเป็นไงดีมั้งโอ้โหมัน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 ได้ผ่อนคลายดีจังเลยรีแลกซ์จังเลยเขาบอกเออ ความฉุนเฉียวมันเกิดขึ้นก็ถูกผลักดัน แล้วมันถูกเก็บถูก คลายออกเพราะว่าเราได้รับสิ่งที่สดชื่นได้ยินได้ฟัง คนเราเวลาโกรธฉุนเฉียวเนี่ย แล้วคุณยิ่งพูดภาษาใส่เข้าไปในหูกรอกเข้าไปเนี่ย เป็นไงมันยิ่งโกรธมาก โกรธแปดสิบ ได้ยินเสียงพูดเสียงตอบโต้โกรธร้อยไม่หยุดพูดต่อร้อยยี่สิบมันขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่มีลง แต่ว่าถ้าอีกคนหนึ่งโกรธ อีกคนหนึ่งพูดเพราะๆ มันโกรธมันมันลงมันลงเทมเพอเจอร์มันลง ผมเป็นคนอย่างนี้ เมื่อก่อนนี้นะเวลาภรรยาเสียงดังผมจะเงียบ ตอนนี้กลัวเมียเฮ้ยเมียใครว่าไม่กลัว ก็เมียเราก็ต้องกลัว ใช่ไหม เอาเสียงดัง ผมหลง นานวันเข้านานวันผมจะเสียงเออเอาเอา ดังได้โอ้ยดังแล้วเสีย ดังโอ้ดังดังดังกว่าแล้วใช่ไหม โอ้โหอันนี้ก็เลยดังมากเพราะมันดังมากๆกระจกมันก็แตกใช่ไหม มันแตกกระจกอ่ะ จานดีๆหนาๆยังแตกเลยเพราะเสียงดังมากอ่ะ แล้วก็ดังมากเลยไม่ใช่ว่าเราดังแล้ว แตกแตกคนนี้ดังมากในจานมันหลุดมือ เลือดตกลงพื้นแตกแตกหมดเลยโอ้โหตอนนี้เงียบเลยเงียบเลย เอาว่ายอมแพ้ไม่ยอมด้วย จานแตกจะเกิดหัวแตกกระซุย นี่เป็นเรื่องที่พี่น้องคลายประเด็น ชีวิตมันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าไม่มีอะไรมาผลักมาดันมันไม่ขึ้นแต่ถ้าเราสามารถควบคุมรีแลกซ์หัวใจความคิดของเราได้นะ ความดันของเราก็จะไม่ขึ้นความดันของเราจะลง เสียงของเราก็จะควบคุมไว้ได้มันไม่ขึ้น แต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มาผลักดันเรามันเข้าไปที่นี่ แล้วพระเจ้าต้องการเปลี่ยน transformation การเปลี่ยนพระเจ้า ตั้งหูเรามา เราได้ยินเสียงดังพระเจ้าต้องการเปลี่ยนให้เป็นเสียงเพราะ เสียงไม่ดีให้เป็นเสียงดีนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการเปลี่ยนแล้วถ้าพระเจ้าเปลี่ยนได้ความฉุนเฉียวหลายอย่างจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ความฉุนเฉียวจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะเราจะควบคุมเราจะเรียนรู้จัก และคราวนี้เราจะมีไอ้ความรักที่เราพูดมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเราจะมีได้อย่างไร เพราะมันมีบอกมีได้ ก็มีผลของพระวิญญาณไง ผลของพระวิญญาณคือความรักพระวิญญาณอยู่ที่ไหนตอนนี้พระวิญญาณสถิตอยู่ในเรา แล้วพระองค์มีผลแห่งความรักอยู่กับพระองค์แล้วพระองค์ต้องการให้ผลนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรากาลาเทียบทห้าข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ความรัก พระเจ้าต้องการให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเอาพี่น้องสังเกตผลของพระวิญญาณ กับความรักนั้นอดทนนาน มีข้อแตกต่างกันนิดหน่อยไม่มาก แต่เราจะพบความแตกต่างที่พระเจ้าให้ ในผลของพระวิญญาณ ความปลาบปลื้มใจ พี่น้องสังเกตคนเราถ้ามีความปลื้มใจจะโมโหไหม ไม่โมโหหรอกจะโกรธไหมไม่โกรธหรอกถ้ามีความปลื้มใจเนี่ยอะไรก็ดีไปหมด ความปลื้มใจ มีคนมาโกรธมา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 ด่าใส่ความปลื้มใจก็ทำให้คนที่ด่าใส่เราเนี่ยเปลี่ยนความรู้สึกเหมือนกัน ความปลื้มใจ จิตใจที่มีความเปรมปรี จิตใจที่สามารถก่อให้เกิดสันติสุขเพราะมีบอกความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจก็ตามมา เพราะถ้ามีความปลาบปลื้มใจมีสันติสุขอยู่ข้างในเนี่ยท่านจะมีความอดกลั้นมากกว่าคนอื่น ความอดกลั้นก็คือเราไม่ต้องระเบิดออกมาจากจิตใจของเราจากความคิดจากเสียงของเรามันไม่ต้องออกมาเพราะว่าความปลาบปลื้ม สันติสุข มันทำให้เรามีความอดกลั้น สุภาษิตไทยบอกว่าจะโกรธใครจะโมโหใครให้นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่เอาแล้วโมโหแล้วโกรธแล้ว มันไม่อยู่ พระเจ้าต้องการเรามีความอดกลั้นใจนานกว่านั้นอีก พระเจ้าบอกกับเปโตร มีคนทำผิดกับท่านเจ็ดครั้งเจ็ดคูณเจ็ดสิบนะ ต่อวันนะ โอ้จะต้องอดทนขนาดนั้นใช่เหรอ พระเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของ หลังจากที่เรามีความปลาบปลื้มใจมีสันติสุขมีความอดกลั้นใจเนี่ยพระวิญญาณของพระเจ้าทำงานอยู่ในเราทุกวัน แล้วเมื่อเราอดทนได้พระเจ้าบอกมันจะกลายเป็นความปราณีคือสิ่งที่ดีที่เราสามารถแสดงออกจากชีวิตกระทำการดีมีความสัตย์ซื่อกับตัวเองและคนอื่น เกิดความสุภาพเกิดการรู้จักบังคับตัวเองนี่เป็นผลของพระวิญญาณง่ายๆที่พระคัมภีร์ให้ไว้ สิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นผลของพระวิญญาณก็คือ ความปลาบปลื้มใจและสันติสุขที่อยู่กับเรา ความปลาบปลื้มใจและสันติสุขทำให้เราเผชิญกับปัญหาและความยากลำบากได้ทุกอย่าง ความปลาบปลื้มใจและสันติสุขทำให้เราสามารถคืนดีกับเพื่อนกับคนที่เรารู้จักกับใครก็แล้วแต่เขามีความปลาบปลื้มมีสันติสุข เราจะพบว่าพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราเพื่อเราจะสามารถใช้ชีวิตของเราในการที่จะสำแดงพระเจ้าออกจากชีวิตของเรา ถ้าท่านรักกันและกันคนทั้งหลายก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของ เรา เราไม่อยากให้ใครมาชมเราว่าเราเป็นคนดีเราไม่อยากให้ใครพูดว่าโอ้เราเก่งเราไม่อยากให้ใครไม่ได้หมายความว่าเราถลกตัวนะ หมายความว่าเรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นไร้ค่าเพียงใดแต่ที่พระเจ้าทรงกระทำการในชีวิตของเราได้เปลี่ยนความคิดจิตใจและความรู้สึกของเราไป มากเท่าไหร่ถ้าเรานั่งลงนับแต่วันแรกที่เราเชื่อพระเจ้าจนถึงวันนี้ เราจะพบว่าพระเจ้าทรงกระทำหลายสิ่งหลายอย่างกับชีวิตของเรามากขึ้น ทุกวันทุกวันทุกวัน และวันนี้ พระองค์มีความปรารถนาจะกระทำพระราชกิจในชีวิตของเรา คือเพิ่มพูนความรัก ให้กับเรามากขึ้น ให้ความสมบูรณ์แห่งพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับชีวิตของเราให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดกระทำพระราชกิจของพระองค์ ให้ผลที่เป็นความรักขององค์พระวิญญาณได้สำแดงในชีวิตของเรา ให้เกิดความปลาบปลื้มใจและสันติสุขในหัวใจของแต่ละคนที่ได้ยินได้ฟัง ให้ความปลาบปลื้มใจและสันติสุขดำรงอยู่ เพื่อว่า เราจะสามารถมีความอดกลั้นใจ เราจะทำสิ่งที่ดีออกจากชีวิตของเรา แต่พระเจ้าสำคัญที่สุดเราจะรู้จักบังคับ ตัวของเราเอง อวยพรประชากรของพระองค์ที่เข้ามาให้ได้รับพระพรมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสันติสุขของพระเจ้าที่อยู่เหนือสิ่งใด เหนือปัญหาเหนือถึงความยากลำบากเหนือความเจ็บปวดเหนือความเจ็บปวดที่สันติสุขของพระเจ้าจะครอบครองจิตใจความคิดของเราไว้และฤทธานุภาพแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าจะเคลื่อนไหวเมื่อเราได้คืนดีและได้บอกกับพระองค์ว่าขอทรงโปรดเมตตาช่วยและนำพาในส่วนที่ยังขาด ข้าแต่พระเจ้าส่วนที่ดีแล้วขอเพิ่มพูนสร้างสรรค์ให้ดีมากยิ่งขึ้น ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงโปรดกรุณาและอวยพรชีวิตของเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ในพระนามเยซูคริสต์เจ้า